มาครับมาครับ วันนี้สมุทรสงครามรีวิวพาไปกินร้านอาหารตามสั่งเจ้าเด็ดที่ตลาดเช้าสี่แยกวัดเกาะแก้วกันครับ ร้านนี้ชื่อว่าเจ๊แหม่มอาหารตามสั่ง เขาเปิดทุกวันตั้งแต่6โมงเช้าถึงเที่ยงครับ จานเด็ดของร้านนี้ที่สั่งมาชิมแล้วติดใจ ก็ต้องยกให้เมนูกระเพราต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราหมูสับหรือกะเพราหมูกรอบ ก็กรอบนอกนุ่มใน กินแล้วฟินสุดๆครับ เมนูกะเพราร้านนี้เขาเริ่มต้นราคาจานละ 40 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนกะเพราหมูกรอบหรือกะเพราทะเล ก็เริ่มต้นราคาจานละ 50 บาทครับ นอกจากนี้ยังมีผัดซีอิ๊ว ราดหน้า หรือผัดพริกแกง ก็สามารถสั่งมาชิมเพิ่มได้ครับ ส่วนใครชอบกินเผ็ดมากเผ็ดน้อย ก็สามารถบอกกับเจ้าของร้านได้เลยครับ ร้านนี้เขาเปิดมานานกว่า 20 ปีแล้ว และขายตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครชอบกินกะเพรารสเด็ด แนะนำมาฝากท้องที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ เขาตั้งอยู่ที่ตลาดเช้าสี่แยกวัดเกาะแก้ว ถ้าใครขับรถมาก็จอดรถได้ที่ลานจอดรถวัดเกาะแก้ว แล้วเดินมาชิมที่ร้านได้ครับ